ฟังด่วนๆเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ต้องบอกตรงๆเลยว่าฝั่ง KMR กำลังจนตรอกอีกครั้ง และรอบนี้ไม่ใช่แค่ถอย แต่เป็นการบารมีแตกอย่างชัดเจน หลังจากที่ฝั่งไทยเราแหกวงล้อม ปิดเกมได้อย่างเด็ดขาด จนทำให้ฝั่งของฮุน เซนต้องออกมา action ผ่านสื่อของลูกๆ ตัวเองแบบเห็นได้ชัด สิ่งที่ทำให้สถานการณ์รอบนี้รุนแรงกว่าที่หลายคนคาด คือความเด็ดขาดของฝั่งไทยเรา ที่มีคำสั่งระงับการปล่อยเชลยศึกทหารกัมพูชาจำนวน 18 นาย ทั้งที่ตามกำหนดเดิมจะมีการปล่อยตัวในวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมา แต่เหตุผลสำคัญคือ หลังจากการหยุดยิง ฝ่ายความมั่นคงของไทยตรวจพบว่า กัมพูชายังส่งโดรนบินล้ำอธิปไตยไทยมากกว่า 250 ลำ ในพื้นที่แนวชายแดน โดยเฉพาะเขตกองทัพภาคที่ 2 และกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งเข้าข่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เรื่องที่สะเทือนใจอย่างมากคือ ฝั่งกัมพูชาไม่เข้ามารับศพทหารของตัวเอง ปล่อยให้ทหารไทยเป็นฝ่ายจัดการเก็บกู้ศพและประกอบพิธีกรรมแทน เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่าสลดใจอย่างยิ่ง และยิ่งตอกย้ำว่าฝั่งผู้นำกัมพูชาในตอนนี้กำลังเสียการควบคุมอย่างหนัก ทั้งหมดนี้คือฉากเปิดของสถานการณ์ที่กำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆ หลังเส้นตายหยุดยิง 72 ชั่วโมง ซึ่งหลายคนคิดว่าเรื่องจะจบ แต่ความจริงคือมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และรายละเอียดหลังจากนี้บอกได้เลยว่าเข้มข้นกว่านี้อีกหลายเท่า หลังจากการหยุดยิงครบ 72 ชั่วโมงเต็ม สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาต้องบอกว่าความตึงเครียดยังไม่หายไปไหน เสียงบางอย่างที่คุ้นหูยังคงปรากฏเป็นระยะยากโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบก แม้จะไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเสียงจากอะไร แต่บรรยากาศโดยรวมคือความไม่ไว้วางใจที่ยังปกคลุมทั้งแนวชายแดน ประเด็นสำคัญที่ร้อนแรงขึ้นมาทันทีคือท่าทีทางการทูต เมื่อกระทรวงการต่างประเทศของไทยออกมาตอบกลับคำกล่าวของฮุน มาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ที่พยายามสื่อสารว่าการหยุดยิงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่ฝั่งไทยก็ถามกลับอย่างตรงไปตรงมาว่า แล้วใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายขอหยุดยิงตั้งแต่แรก ซึ่งคำตอบก็ชัดเจนว่าเป็นฝั่งกัมพูชาเอง ตรงจุดนี้ต้องยอมรับเลยว่าไทยชนะตั้งแต่ยกแรกในเวทีการทูต เพราะภาพที่ออกมาชัดเจนมากว่าฝั่งกัมพูชาเป็นฝ่ายร้องขอ ขณะที่ไทยยืนอยู่ในสถานะของผู้คุมเกม และยิ่งสถานการณ์ภาคสนามเป็นใจ ไทยก็ยิ่งไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรืออ่อนข้อแต่อย่างใด ขณะเดียวกันเรื่องที่อัปเดตออกมาและกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ คือกรณีการปล่อยเชลยศึกทหารกัมพูชา 18 นาย ซึ่งเดิมกำหนดจะปล่อยในวันที่ 30 ธันวาคม แต่หลังจากตรวจพบการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงจากการส่งโดรนล้ำอธิปไตยไทย ฝั่งความมั่นคงจึงมีคำสั่ง ระงับการพิจารณาปล่อยเชลยทั้งหมดทันที ผลที่ตามมาคือฝั่งกัมพูชาถึงขั้นยอมถอยแบบจนตรอก มีการประกาศห้ามบินโดรนภายในประเทศโดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งถือเป็นภาพที่ต่างจากรอบก่อนอย่างสิ้นเชิง รอบที่แล้วกัมพูชายังบินโดรนว่อน แต่รอบนี้พอไทยแก้เกมทันทีเกมก็เปลี่ยนทันควัน ตอนนี้เชลยศึกทั้ง 18 นายจึงกลายเป็นไพ่สำคัญในมือไทยสำหรับการต่อรองในอนาคต และด้วยท่าทีที่ยังไม่แสดงความจริงใจจากฝั่งกัมพูชา ไทยก็ไม่มีเหตุผลใดๆที่ต้องเร่งปล่อยตัว เรื่องนี้จึงถูกพักเอาไว้ และจะนำกลับมาหารือกันอีกครั้งหลังปีใหม่ และนี่เป็นเพียงมิติการทูตเท่านั้น เพราะในพื้นที่จริงยังมีปัญหาหนักกว่านี้รออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโดรนหรือแม้แต่กับระเบิดที่เริ่มทิ้งร่องรอยความสูญเสียให้เห็นอย่างชัดเจน ถ้าการทูตคือฉากหน้า สิ่งที่อยู่หลังฉากและอันตรายกว่ามากคือสนามรบจริง โดยเฉพาะประเด็นที่ทำให้ฝ่ายความมั่นคงของไทยยังคงไม่ไว้วางใจฝั่งกัมพูชาแม้แต่น้อย นั่นก็คือเรื่องของกับระเบิด จนถึงตอนนี้มีรายงานยืนยันแล้วว่า ทหารไทยเหยียบกับระเบิดไปแล้ว 11 นาย ซึ่งสร้างความสะเทือนใจอย่างมาก เพราะกับระเบิดเหล่านี้มีการคาดการณ์กันว่า เป็นระเบิดที่ถูกฝังไว้ในช่วงที่ฝ่ายกัมพูชาถอยร่น ฐานแตกกระเจิง เพื่อสกัดไม่ให้กองทัพไทยรุกคืบเข้าใกล้ในระยะประชิดมากขึ้น นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมไทยถึงไม่อาจเชื่อใจคำพูดที่ว่าหยุดยิงได้อย่างแท้จริง ในมุมของการเจรจาต้องบอกตรงๆว่าไทยกุมความได้เปรียบไว้มากกว่าอย่างชัดเจน เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ตามแนวชายแดน เราสามารถยึดคืนมาได้แล้ว และที่สำคัญคือเชลยศึกทหารกัมพูชา 18 นายที่อยู่ในการควบคุมของไทย กลายเป็นไพ่ใบใหญ่ในการต่อรอง ซึ่งทำให้ฝั่งกัมพูชาโดยเฉพาะตระกูลผู้นำต้องขยับตัวอย่างเห็นได้ชัด ภาพที่ออกมาหลังจากนั้น คือฝั่งกัมพูชาต้องเร่งทำ PR อย่างหนัก action เยอะผิดปกติ ทั้งการออกสื่อ การลงพื้นที่ การพยายามสร้างภาพว่าทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุม ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากไทยสามารถยึดพื้นที่คืนได้หลายจุดแบบต่อเนื่อง แทบจะครอบคลุมถึงประมาณ 90% ของแนวชายแดนไทยกัมพูชา ระยะทางราว 798 กิโลเมตร นี่คือเหตุผลว่าทำไมเกมรอบนี้จึงต่างจากที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่การปะทะกันในพื้นที่ แต่เป็นการบั่นทอนศรัทธาและความเชื่อมั่นต่อผู้นำกัมพูชาโดยตรง และเมื่อศรัทธาเริ่มสั่นคลอน การควบคุมสถานการณ์ก็เริ่มหลุดมือ และจากจุดนี้เองเราจะเริ่มเห็นภาพการ action แก้หน้าของผู้นำกัมพูชา ที่ยิ่งทำยิ่งสะท้อนว่าภายในกำลังปั่นป่วนมากแค่ไหน เมื่อสถานการณ์ในสนามรบเริ่มชัดว่าฝั่งกัมพูชาเสียพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ภาพที่ตามมาทันทีคือการเร่งทำ PR ของผู้นำกัมพูชาแบบผิดสังเกต รายงานล่าสุดระบุว่า ผู้นำกัมพูชาและภรรยาออกลงพื้นที่เยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบก่อนหน้านี้ แต่การเยี่ยมครั้งนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนัก เพราะเป็นการลงพื้นที่แบบกระบิดกระปอยแทบไม่ได้มีผลในเชิงขวัญกำลังใจ ต่างจากช่วงที่ยังสู้รบกันอยู่ ซึ่งแทบไม่เห็นเงาผู้นำเลย ขณะเดียวกันผู้นำกัมพูชายังพยายามสร้างภาพอีกด้านหนึ่ง ด้วยการชวนทีมงานและลูกสาวที่คุมสื่ออยู่ มาร่วมแพ็คของขวัญแจกผู้ลี้ภัย พร้อมกับการจัดพิธีสวดมนต์ใหญ่ทั่วประเทศ อ้างว่าเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับทหารที่เสียชีวิตบริเวณชายแดน โดยตัวเลขที่ฝั่งผู้นำออกมาพูดคือเสียชีวิต 13 นาย แต่ข้อมูลจากอีกหลายแหล่งรวมถึงฝั่งนักเคลื่อนไหวกัมพูชาเอง กลับระบุว่าตัวเลขอาจสูงถึง 32 นายหรือมากกว่านั้น ซึ่งยิ่งตอกย้ำความสับสนและความไม่โปร่งใสของการสื่อสารจากฝั่งผู้นำ ตั้งแต่ภาพความเสียหายของฐานทัพที่แตกพ่ายถูกเผยแพร่ออกมา ตัวเลขการสูญเสียที่แท้จริงถูกพูดถึงกันในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวาง มีการประเมินกันว่าภาพรวมอาจสูงถึงหลักหลายร้อยราย ซึ่งตรงนี้เองทำให้บารมีของผู้นำกัมพูชาสั่นคลอนอย่างรุนแรง เพราะพื้นที่ที่ไทยยึดได้ไม่ใช่จุดเล็กๆ แต่เป็นจุดอ่อนไหวโดยตรง โดยเฉพาะหนองจานและหนองยาแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรกัมพูชาอาศัยอยู่จำนวนมากระดับหลักพันคน การยึดพื้นที่ของไทยไม่ได้จบแค่การรุกเข้าไป แต่เป็นการปิดเกมอย่างเป็นระบบ มีการนำตู้คอนเทนเนอร์มาวางกั้นวางรั้วลวดหนามล้อมพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ทำให้ฝั่งกัมพูชาไม่สามารถกลับเข้ามาใช้พื้นที่ได้อีก ภาพเหล่านี้สะท้อนออกไปในสังคมกัมพูชาอย่างรวดเร็ว ส่งผลโดยตรงต่อความเชื่อมั่นในตัวผู้นำและทำให้กระแสเริ่มตีกลับอย่างหนัก ไม่เพียงเท่านั้น กองทัพไทยยังมีปฏิบัติการสำคัญ คือการทุบบ้านกำนันลีในพื้นที่บ้านหนองจาน ซึ่งถือเป็นผู้มีอิทธิพลรายใหญ่ของฝั่งกัมพูชา หลังจากพื้นที่ถูกยึดคืนได้แบบสมบูรณ์ 100% รอบแรกยังทำไม่ได้ แต่รอบนี้เมื่อควบคุมพื้นที่ได้เด็ดขาดก็เดินหน้าทันที พร้อมภาพการปักธงยุทธศาสตร์ การวางรถหนาม และการรีวิวฐานทัพกัมพูชาที่แตกพ่ายจำนวนมาก ภาพทั้งหมดนี้ไม่เพียงสร้างแรงกระเพื่อมในฝั่งไทย แต่ยังลดศรัทธาและความเชื่อมั่นของประชาชนกัมพูชาที่มีต่อผู้นำอย่างเห็นได้ชัด และยิ่งทำให้กลุ่มเคลื่อนไหวภายในประเทศ เริ่มหยิบยกประเด็นฐานแตกพื้นที่เสียมาโจมตีผู้นำของตัวเองมากขึ้น และจากตรงนี้เอง สถานการณ์เริ่มลามไปถึงตัวตึงและแกนนำภาคสนามของฝั่งกัมพูชา ที่เคยยั่วยุอย่างหนักในช่วงก่อนหน้า เมื่อภาพการยึดพื้นที่ของไทยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงไม่ใช่แค่ผู้นำระดับบน แต่คือกลุ่มที่ถูกเรียกกันว่าตัวตึงภาคสนามของฝั่งกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้ออกมา action ยั่วยุ และท้าทายกองทัพไทยอย่างหนัก โดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทสำคัญต่างๆ รายงานล่าสุดระบุชัดว่า ตัวตึงตาเมืองโทมซึ่งหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ตอนนี้เรียกได้ว่าถอดใจไปแล้วอย่างสิ้นเชิง หลังจากปรากฏภาพชัดเจนว่าฝั่งไทยส่งกำลังทหารหลายร้อยนายยืนคุมพื้นที่เต็มบริเวณปราสาทตาเมืองโทมแบบเบ็ดเสร็จก่อนหน้านี้ ตัวตึงรายนี้เคยสร้างความปั่นป่วนยั่วยุทหารไทยต่อเนื่องและในศึกปะทะรอบแรกที่กินเวลาถึง5วันก็รอดมาได้แบบเกินคาดแต่เมื่อการสู้รบรอบที่2ปะทุขึ้น ภาพที่เห็นกลับตรงกันข้ามตัวตึงรายเดิม หายไปตลอดการสู้รบ ไม่มีบทบาทไม่มีการปรากฏตัว จนกระทั่งมีการหยุดยิงถึงจะโผล่ออกมาอีกครั้ง พร้อมโพสต์ท้าทายในลักษณะว่า ยังอยู่ไม่มีใครทำอะไรได้ แต่ในความเป็นจริง ทุกคนในพื้นที่รู้ดีว่าโอกาสกลับขึ้นมายึดพื้นที่แทบเป็นศูนย์เพราะกำลังของไทยในจุดนั้นหนาแน่นมากไม่ใช่แค่ตัวตึงภาคสนามเท่านั้น แม้แต่นายพลระดับสูงของกัมพูชาเองก็เริ่มมีพฤติกรรมเดียวกัน หลายรายที่เคยออกหน้ายั่วยุหรือพามวลชนขึ้นมาร้องเพลงชาติในพื้นที่อ่อนไหวอย่างกรณีผู้บังคับบัญชาการพลน้อย 42 ก็หายเงียบไปทันที เมื่อเกิดการสู้รบจริงเนื่องจากตกเป็นเป้าการจับตาของฝ่ายไทยและกลัวจะถูกปิดจ็อบเหมือนกรณีนายพลกัมพูชาที่เคยประจำอยู่บนภูมิมะเขือก่อนหน้านี้ภาพเหล่านี้สะท้อนชัดว่า ความเชื่อมั่นภายในกองทัพกัมพูชากำลังสั่นคลอนเมื่อผู้นำภาคสนามเริ่มไม่กล้าออกหน้าทหารชั้นล่างยิ่งขาดขวัญกำลังใจ และยิ่งไปกว่านั้นรายงานจากฝั่งนักเคลื่อนไหวกัมพูชายังระบุว่าการปะทะรอบที่2นี้ฝั่งกัมพูชา มีผู้เสียชีวิตมากกว่า500นายพร้อมกับการสูญเสียพื้นที่เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องสิ่งที่สร้างแรงกระแทกทางสังคมอย่างรุนแรงที่สุดคือกรณีที่กัมพูชาปล่อยทิ้งศพทหารของตัวเองไม่ยอมรับกลับประเทศทำให้ทหารไทยต้องนำศพไปเก็บรักษาและประกอบพิธีกรรมเอง ภาพนี้สร้างความไม่พอใจอย่างมากแม้แต่ในหมู่ประชาชนกัมพูชาเองเพราะสะท้อนว่าผู้นำไม่ใส่ใจแม้กระทั่งทหารชั้นผู้น้อยที่เสียชีวิตเพื่อชาติและจากแรงกระเพื่อมทั้งหมดนี้สถานการณ์กำลังเคลื่อนเข้าสู่คำถามสำคัญที่สุดคือ ไทยยึดพื้นที่ได้จริงแค่ไหน จุดไหนยึดได้แล้ว และจุดไหนยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องจับตาในรอบต่อไป เมื่อมาดูภาพรวมอย่างเป็นทางการจากการประเมินของฝ่ายความมั่นคงไทยต้องบอกว่าตัวเลขที่ออกมานั้นชัดเจนและมีนัยสำคัญมากไทยสามารถยึดพื้นที่ได้ถึง 99% ในเชิงสัญลักษณ์ตามแนวชายแดนที่กัมพูชาเคยลุกล้ำเข้ามาตัวเลขนี้สะท้อนว่าจุดสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ส่วนใหญ่อยู่ในการควบคุมของไทยแล้วอย่างไรก็ตามหากมองในภาพพื้นที่ทั้งหมดแบบลงลึกจะพบว่ายังมีบางจุดที่ไทยยังไม่ได้ยึดคืนแบบเบ็ดเสร็จซึ่งไม่ได้หมายความว่าไทยเสียเปรียบแต่เป็นการเลือกยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนคือยึดจุดใหญ่จุดสูงและจุดคุมเกมก่อน ส่วนพื้นที่รองจะอยู่ในลำดับถัดไปพื้นที่ที่ยังเป็นโจทย์หลักในตอนนี้คือเนิน 745 ซึ่งเป็นจุดสูง มีการวางกำลังของฝั่งกัมพูชามาอย่างยาวนาน ฐานที่มั่นแข็งแรงมาก แม้กองทัพไทยจะใช้การสนับสนุนจากอากาศ แต่จากข้อมูลข่าวกรองระบุว่า ฝั่งกัมพูชาเริ่มจับทางการทำงานของ F-16 ได้ทำให้มีการหลบลงบังเกอร์และโครงสร้างใต้ดิน ส่งผลให้ความสูญเสียลดลงเมื่อเทียบกับรอบแรก อีกรายละเอียดสำคัญคือถนนและเส้นทางลำเลียงกำลังของไทยในบางจุดยังสร้างไม่เสร็จ การจะส่งกำลังขึ้นไปยึดพื้นที่สูงอย่างเนิน 745 จึงยังไม่สะดวกเต็มที่ ทำให้ไทยเลือกชะลอไม่เร่งรบและเก็บความได้เปรียบไว้ก่อน อีกหนึ่งพื้นที่ที่ยังยึดไม่ได้คือห้วยตามาเรีย ซึ่งถือเป็นพื้นที่แนวหน้าของปราสาทพระวิหารและภูมิมะเขือ จุดนี้สำคัญมาก เพราะหากไทยยึดได้จะสามารถขึ้นวัดแก้วและปิดทางขึ้นปราสาทพระวิหารได้ทันที นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฝั่งกัมพูชาจึงไม่ยอมง่ายๆ และพยายามตรึงกำลังไว้แม้จะเสียพื้นที่รอบข้างไปแล้วจำนวนมาก ข้อมูลข่าวกรองยังระบุด้วยว่าในการปะทะรอบแรก ฝั่งกัมพูชาอาจมีผู้เสียชีวิตสูงถึง 4,000-6,000 นาย แต่ในรอบที่ 2 ตัวเลขลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 1,000-2,000 นาย เนื่องจากเริ่มปรับตัวและหลบหลีกการโจมตีทางอากาศได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม แม้ความสูญเสียจะลดลง แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงตกอยู่ในมือไทยแบบเบ็ดเสร็จ ภาพรวมจึงชัดเจนว่าไทยไม่ได้แพ้ ไม่ได้ชะงัก แต่กำลังคุมจังหวะเกม เลือกยึดจุดที่ได้เปรียบสูงสุดก่อน และปล่อยให้พื้นที่ที่เหลือกลายเป็นแรงกดดันระยะยาวต่อฝั่งกัมพูชา คำถามสุดท้ายที่หลายคนอยากรู้คือ เกมนี้จะจบแค่ไหน จะมีรอบ 3 หรือไม่ และอนาคตแนวชายแดนจะเดินไปทางใดต่อ เมื่อมองจากภาพรวมทั้งหมด ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในเวลานี้ยังไม่ใช่ตอนจบ แต่เป็นเพียงช่วงพักของเกมที่ยาวและซับซ้อน คำถามที่หลายคนถามตรงกันคือ จะมีรอบ 3 หรือไม่ คำตอบคือมีโอกาสไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลา 1 เดือน 2 เดือน หรือแม้แต่ 1-2 ปีข้างหน้า เพราะรูปแบบการเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาที่ผ่านมา แสดงให้เห็นชัดว่า เมื่อใดก็ตามที่คิดว่ามีช่อง ก็พร้อมจะกลับมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต่างจากอดีตอย่างชัดเจนคือ ครั้งนี้ไทยยืนเต็มแนว จุดสูง จุดข่ม และจุดยุทธศาสตร์สำคัญส่วนใหญ่อยู่ในการควบคุมของกองทัพไทยแล้วทำให้แม้กัมพูชาจะคิดกลับมาก็ไม่สามารถทำได้ง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไป เกมนี้จึงกลายเป็นเกมที่ฝั่งไทย คุมจังหวะ คุมพื้นที่ และคุมความได้เปรียบเอาไว้ในมือ การยึดพื้นที่คืนได้ในช่วงปลายปีแบบนี้สำหรับคนไทยจำนวนมาก มันไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่คือของขวัญปีใหม่ ที่สะท้อนถึงความเสียสละของทหารแนวหน้าที่ต้องเผชิญทั้งการปะทะกับระเบิดและแรงกดดันรอบด้านเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำได้คือติดตามสถานการณ์อย่างมีสติไม่หลงไปกับข่าวลือแต่รับฟังข้อมูลวิเคราะห์และส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารไทยที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ในแนวหน้าเพราะไม่ว่าการเมืองหรือการทูตจะเดินไปทางใดคนที่ยืนอยู่ตรงเส้นแบ่งประเทศจริงๆก็คือพวกเขา สำหรับการอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนในคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าได้สรุปภาพรวมทั้งหมดไว้ครบถ้วนแล้วและหลังจากนี้คงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าเกมหลังปีใหม่จะเดินต่ออย่างไร สรุปภาพรวมทั้งหมดในเวลานี้ต้องบอกตรงๆว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้เปลี่ยนสมดุลไปอย่างชัดเจน ไทยไม่ได้เป็นฝ่ายตั้งรับอีกต่อไปแต่เป็นฝ่ายที่ คุมพื้นที่คุมจังหวะ และคุมเกมต่อรอง ได้ทั้งในสนามรบและเวทีการทูตการยึดพื้นที่คืนได้ในระดับเกือบทั้งหมดพร้อมกับการถือไพ่สำคัญอย่างเชลยศึก 18 นายทำให้ฝั่งกัมพูชาต้องถอยซ้ำยังเกิดแรงสั่นสะเทือนภายในทั้งกองทัพและสังคมของตัวเองภาพของการปล่อยทิ้งศพทหารการทำ PR แก้เกม การปรากฏตัวของผู้นำแบบกระจัดกระจายรวมถึงการหายหน้าไปของตัวตึงภาคสนาม ล้วนสะท้อนสิ่งเดียวกันคือการควบคุมที่เริ่มหลุดมือขณะที่ฝั่งไทยเลือกเดินเกมอย่างมีชั้นเชิงไม่เร่งไม่พลาดและไม่เปิดช่องให้ถูกยั่วยุซ้ำจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดรอบ3หรือไม่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือไทยยืนเต็มแนวแล้ว และการกลับมาของฝั่งกัมพูชาจะไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไป สถานการณ์หลังปีใหม่จึงเป็นช่วงที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะทุกความเคลื่อนไหวเล็กๆอาจนำไปสู่แรงกระเพื่อมครั้งใหม่ได้เสมอเอาละครับสำหรับการอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนในคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบการวิเคราะห์เข้มๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวอัปเดตสำคัญในคลิปต่อไป และที่สำคัญคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับว่าคุณคิดอย่างไรกับสถานการณ์นี้เรามาพูดคุย แลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ